ฝันเห็นคนหามศพไปเผา ทำนายฝันว่าจะมีเพศตรงข้ามนำโชคลาภมาให้ โดยเฉพาะโชคลาภทางการเงิน ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นคนหามศพไปเผา ทำนายฝันว่าจะมีเพศตรงข้ามนำโชคลาภมาให้ โดยเฉพาะโชคลาภทางการเงิน คุณจะมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆ และจะได้โชคจากที่ที่คุณไม่เคยไป ดูดวงด้านความรัก ทำนายฝันว่าคนโสดช่วงนี้ให้เวลากับตัวเองให้มากๆ หาความสุขใส่ตัว พักผ่อนหย่อนใจ อย่าเพิ่งใจร้อน คนมีคู่ ช่วงนี้เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาใกล้ชิด ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอนของมือที่สามเข้ามา อย่าเพิ่งใจร้อน ค่อยๆคิดแก้ปัญหา แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้หากจะต้องติดต่อธนาคารทำสัญญาเรื่องการกู้ยืมเงิน ให้ดูให้รอบคอบ อาจจะเกิดเอกสารขาดตกบกพร่อง ทำให้เกิดปัญหาตามมา ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีทางเลือกสองทาง ระหว่างการไปเรียนต่อหรือการทำงาน ลองปรึกษาผู้ใหญ่ เป็นชายหรือหญิงก็ได้ ที่มีรูปร่างขาวท้วม มีอายุ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานอย่างที่ห่างไกล และจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน เลขนำโชค ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ เพื่อนๆเคยฝันเห็นโลงศพหรือฝันเห็นศพหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ